สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะ มาชมเหรียญกันชงในทรงจำปี หรือว่ากันชงรุ่นห้านั่นเองนะครับผมก็จะเป็นเหรียญกันชงจำปีรุ่นแรกนะครับของวัดจุฬามณีนะครับผมสี่รุ่นแรกนะครับสร้างมาเป็นกันชงพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับผมรุ่นที่ห้านะครับก็จะมาในทรงจำปีสำหรับเนื้อนี้ที่จะมาให้ทุกท่านได้ชมกัน ก็จะเป็นเนื้อนิยมนะครับผมเป็น มหาชนวนรมดำโบราณนั่นเองนะครับอันนี้มาสองพิมพ์เลยนะครับผมกล่องก็เหมือนกันนะครับผมสีทองทองแบบนี้โลโก้วัดจุฬามณีนะครับด้านในกำมะหยี่สีแดงเหมือนกันนะครับเหมือนกันเลย นี่นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับผมเราจะมาชมความสวยงามเข้มขลังดุดันนะครับแค่ไหนเราจะมาชมกันนะครับผม เริ่มจากหูเหรียญเลยนะครับผมอันนี้ผ่านซีลถุงเลยนะครับผมไม่ต้องแกะซีลถุงก็จะเห็นถึงความสวยงามนะครับความโดดเด่นนะครับ รายละเอียดนะครับชัดเจนนะครับสำหรับเนื้อรมดำนะครับผม นี่นะครับ เข้มขลังมากๆนะครับผมอักขระภาษาจีนเป็นมงคลนะครับครอบครัวปลอดภัยนะครับเงินทองหลั่งไหลมาทุกวันนะครับผม มีแต่ความสุขนั่นเองนะครับผม ยันแปดทิศนะครับผม ตีกลับสิ่งที่ไม่ดีออกไปนะครับตีสิ่งดีๆเข้ามายิ่งทวีคูณนั่นเองนะครับผม เสริมความเป็นมงคลให้กับผู้ที่มีไว้บูชานะครับ เสือคาบดาบนะครับปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไปนะครับผม แก้ฮวงจุ้ยต่างๆให้มีแต่สิ่งที่ดีๆนั่นเองนะครับผม นี่นะครับผิวเหรียญนะครับตึงนะครับผมตึงมากนะครับเรียบเนียนนะครับสวยงามนะครับ รมดำผิวกระจกก็ว่าได้นะครับผมนี่นะครับ ชัดเจนมากๆนะครับมีลุ้งด้วยนะครับมีลุ้งแซมนะครับมีลุ้งนะครับลุ้งแซมขึ้นเลย สวยงามอนาคตลุ้งท่วมแน่นอนนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ โอ้ไม่ธรรมดานะครับ ด้านข้างเหรียญนะครับโอ้โหด้านข้างนะครับ เราจะเห็นว่ามีหลายสีมากๆนะครับผม ไม่ใช่มีแต่ทองแดงนะครับถ้าทองแดงก็จะเป็นทองแดงล้วนนะครับอันนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับเราจะเห็นสีผิวนะครับมีสีทองสีม่วงสีรุ้งนะครับมีทองแดงนะครับผมมีหลายๆสีนะครับเพราะว่าเป็นการรวมนะครับชนวนมวลสารในแต่ละเนื้อนะครับมาผสมกันถึงจะเป็นมหาชนวนนะครับผมแล้วก็นำมารมดำนะครับ ปั๊มเสร็จรมดำรมดำแล้วไปตัดขอบนะครับเราก็จะเห็นผิวด้านในนะครับที่เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับผมด้านหลังเหรียญนะครับผม การตอกโค้ดเต็กเหลงของรมดำนะครับผมตอกอยู่ด้านล่างนะครับมุมล่างตรงนี้นะครับผม จะตอกไม่เหมือนกับเนื้ออื่นนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับผมตรงกลางเลยนะครับ เต็กเหลงนะครับอำนาจประกาศสิทธิ์ใหญ่จากสวรรค์นะครับ หรือว่าใบผ่านทางนั่นเองนะครับผมทำอะไรก็ผ่านง่ายๆ ผ่านฉลุยนั่นเองนะครับผมดอกบัวอยู่ตรงนี้นะครับ สวยงามเป็นบัวบานนะครับ เป็น บัวบานก็ ถือว่าเป็นมงคลนะครับ เป็นบัวที่บานแล้วนะครับผมก็ถือได้ว่าเป็น ถ้าเปรียบเทียบกับปัญญาก็เหมือนเป็นปัญญาที่ เห็นแจ้งแล้วนั่นเองนะครับผม วัดจุฬามณีนะครับผมจังหวัดสมุทรสงครามนะครับพศสองห้าหกห้าโอ้โหรมดำสวยงามมากๆนะครับผม นี่นะครับ ด้านหลังก็เงานะครับ เงาเหมือนผิวกระจกเลยนะครับ เป็นรมดำแบบผิวกระจก ถือได้ว่าการทำบล็อกนะครับ รุ่นกันชงห้านะครับผม สวยงามนะครับ สวยงามมากๆนะครับ โดดเด่นนะครับผม แล้วก็การตัดขอบออกมานะครับผมไม่มีการแต่งขอบนะครับ ตัดออกมาได้คมชัดนะครับ มีเบอร์เล็กๆนะครับผม นี่นะครับ เล็กๆที่เราเห็นนะครับ สวยงามมากๆนะครับ เสน่ห์ของมหาชนวนรมดำนะครับผมก็จะ โชว์นะครับ โชว์ผิวแบบนี้นะครับผมที่เราเห็นว่าเป็นชนวนแท้ๆเลยนะครับผม นี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับผม สวยงามมากๆนะครับ มหาชนวนรมดำโบราณนะครับผม เนื้อนิยมนะครับผมจองกันแทบไม่ได้เลยนะครับผม นี่นะครับ จะสร้างทั้งหมด ห้าหมื่น เหรียญนะครับผม มหาชนวนรมดำโบราณนะครับผม จะสร้าง ห้าหมื่น เหรียญก็เป็นเนื้อล่างๆนะครับ ใครๆก็อยากได้นะครับผม จะสร้าง ห้าหมื่น เหรียญสำหรับพิมพ์เล็กนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาชมพิมพ์เล็กกันนะครับ พิมพ์เล็กจะสร้าง สี่หมื่น นะครับ นี่นะครับ กล่องก็เหมือนกันนะครับ กล่องเหมือนกันเลยนะครับผม อ่า ทีนี้เราจะมาดูพิมพ์เล็กนะครับผม พิมพ์เล็กจะมีความสวยงามเข้มขลังอย่างไรนะครับผม โอ้โห ชัดเจนนะครับผม ทำบล็อกออกมานะครับ ถึงแม้จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับ แต่บล็อกนะครับมีความละเอียดนะครับ ตัวหนังสืออักขระทุกอย่าง ชัดเจนนะครับ ยันแปดทิศนะครับผม เสือคาบดาบนะครับผม นี่นะครับ อักขระภาษาจีนทุกตัวนะครับ เด่นชัดนะครับ แล้วก็ผิวเหรียญเรียบตึงนะครับผม ตึงมากๆนะครับผม สำหรับรุ่นนี้นะครับผมก็วัตถุประสงค์ในการสร้างนะครับผมดีมากๆนะครับ สมทบทุนซื้อที่ดินวัดจุฬามณีนั่นเองนะครับผม วัดจุฬามณีสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นี่นะครับ ผิวออกรุ้งรุ้งรุ้งม่วงม่วงนะครับผม ตามขอบนะครับ นี่นะครับ อนาคต ม่วงทั้งเหรียญแน่นอนนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับผม การันตีได้เลยนะครับ ถ้า มาขนาดนี้แล้วนะครับผม ม่วงขนาดนี้แล้วนะครับ สวยงามนะครับ สำหรับใครที่ชอบผิวม่วงๆนะครับ ก็แบบนี้เลยนะครับผม สวยงามมากๆนะครับ ก็สำหรับพิธีการพุทธาภิเษกสำหรับเหรียญรุ่นกันชงนะครับ ก็พุทธาภิเษกในหลายๆวาระนะครับ แต่วาระใหญ่ๆที่สำคัญเลยนะครับ ผมก็เมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ปี หกห้า นี้เองนะครับผม เสกพร้อมกับรุ่นพรปีใหม่นะครับ แล้วก็ประคำโทนั่นเองนะครับผม แล้วก็เมื่อวันที่ หก มีนาปี หกห้า นะครับ ก็มาพุทธาภิเษกนะครับ ในพิธีเททองหล่อองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่นะครับผม ณ ลานจอดรถที่วัดจุฬามณีนั่นเองนะครับผมก็เป็นอีกวาระหนึ่งนะครับที่เกจิอาจารย์นะครับมาร่วมในพิธีพุทธาภิเษกนะครับผม ถือว่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับ เหรียญกันชงนะครับ ก็พุทธาภิเษกในหลายๆวาระนะครับผม แล้วก็กันชงนะครับผมก็เป็นที่นิยมนะครับในชาวต่างชาติด้วยนะครับ โดยเฉพาะคนเชื้อสายจีนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์นะครับผมไต้หวันต่างๆนะครับ ก็เหรียญนี้ดังไปไกลถึงต่างประเทศแน่นอนนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับใครนะครับที่มีไว้บูชาก็ถือได้ว่าเป็นมงคลนะครับ รุ่นเสริมมงคลนะครับผมก็เสริมมงคลให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เอาเหรียญสวยๆงามๆนะครับกันชงนะครับ เนื้อมหาชนวนรมดำโบราณมาให้ทุกท่านได้ชมกันถึงความสวยงามนะครับผมก็ท่านใดที่มาใหม่นะครับผมรับชมก็อย่าลืมกดซับกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมจะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ